สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้า เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงประเด็นของบาร์เซโลนากับหลุยส์ ดิอาซครับ หลังจากที่ดีลระหว่างบาร์เซโลนากับนิโก้วิลเลียมส์ล่มไปนะครับ บาร์ซ่าก็หันหัวเรือกลับไปหาเป้าหมายเดิมก็คือหลุยส์ ดิอาซอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ไปมีข่าวกับอีกสโมสรใหญ่ของยุโรปนั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ถามว่าบาร์เซโลนาหวนกลับไปล่าดิอาซหนนี้มีโอกาสได้ตัวมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นเลยครับเราคงจะต้องย้อนกลับไปหาถึงสาเหตุหรือว่าแรงจูงใจที่ว่าทำไมหลุยส์ ดิอาซถึงอยากที่จะย้ายทีม เขามีความต้องการอะไรทำไมถึงอยากจะย้ายทีม หลุยส์ ดิอาซมีปัญหากับแฟนบอลหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับ มีปัญหากับอาร์เนอ สล็อตก็ไม่น่าจะมี มีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมไม่น่าจะมี มีปัญหากับแฟนบอลก็ไม่น่าจะมี สิ่งเดียวที่ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหาสำหรับหลุยส์ ดิอาซเลยก็คือในเรื่องของค่าเหนื่อยครับ อย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นอย่างดีนะครับว่าหลุยส์ ดิอาซเนี่ยคือนักเตะแกนหลักของลิเวอร์พูลที่ได้ค่าเหนื่อยน้อยที่สุดของทีมนะครับ ถ้าไม่นับโมซาลาห์นะครับ ฟานไดค์ที่แตะระดับ ยี่สิบ สิบแปด ล้าน ยูโรต่อปีแล้วเนี่ยนะครับ ที่เหลือรองลงมาก็ยังมีค่าเหนื่อยมากกว่าหลุยส์ ดิอาซ ขนาดเฟเดริโก เคียซ่าก็ยังมีค่าเหนื่อยมากกว่าหลุยส์ ดิอาซ คิดเป็นยูโรเนี่ยค่าเหนื่อยของหลุยส์ ดิอาซอยู่ที่ระดับ สามจุดสาม ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ต่อวีคก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งก็ถือว่าน้อยจริงๆนั่นแหละครับ ดิอาซเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลิเวอร์พูล สิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขได้แบบไม่สุดเลยก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยที่น้อยเกินไป ซึ่งคิดไปแล้วก็น่าเห็นใจนะครับ ดิอาซเนี่ยปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่ในช่วงวัยที่กำลังพีคของนักฟุตบอลครับ เพราะฉะนั้นแล้วด้วยฟอร์มการเล่นด้วยอะไรหลายๆอย่างในวัย ยี่สิบแปด เนี่ยเขาก็มองว่าเขาเองควรจะได้ค่าเหนื่อยที่มากกว่านี้ สมน้ำสมเนื้อกว่านี้ และถ้าคิดไปถึงอนาคตข้างหน้า ถ้าพ้นช่วงวัยนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ ดิอาซไม่น่าจะเรียกค่าเหนื่อยได้สูงที่สุดอีกแล้วในอาชีพนักฟุตบอล ก็เรียกได้ว่าสัญญาฉบับต่อไปนะครับของหลุยส์ ดิอาซไม่ว่าจะกับทีมไหนก็ตาม น่าจะเป็นสัญญาฉบับที่ดีที่สุดในชีวิตนักฟุตบอลของหลุยส์ ดิอาซจะเป็นสัญญาที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดตั้งแต่เขาเคยได้รับมานับตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอล กับลิเวอร์พูลถามว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มไหมไหมมีแนวโน้มชัดเจนนะครับ เพียงแต่ว่า ตัวเลขที่ออกมาอยู่ราวๆ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ย ว่าไปแล้วถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าไปมองนักเตะตัวสำรองอย่างดาวินนูนเยสที่รับอยู่แสนสี่นะครับ ดิอาซเองก็อาจจะมองว่าเขายังสามารถที่จะไปได้ไกลกว่านี้ และเมื่อมีบาเยิร์นมิวนิกมีบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมวงนะครับในการไล่ล่าตัวเขาเนี่ยก็ทำให้หลุยส์ดิอาซสามารถที่จะมองหาออปชั่นที่ดีที่สุดได้ สำหรับตัวเขานะครับกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยได้มีการสอบถามไปยังลิเวอร์พูลแล้วปรากฏว่าลิเวอร์พูลบอกว่า ดิอาซไม่ได้มีไว้ขาย นะครับถึงแม้ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะมีพร้อมทั้งกำลังเงินนะครับในการจ่ายค่าตัวที่อยู่ราวๆ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านยูโรรวมไปถึงจ่ายค่าเหนื่อยในหลักที่มากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขณะเดียวกันครับบาเยิร์นเองเนี่ยก็ยังยาก แล้วมาดูที่ฝั่งบาร์เซโลนาบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับหนึ่งในเหตุผลที่ดีลของนิโก้ล้มเลยก็คือเรื่องของการ จ่ายค่าฉีกสัญญาที่บาร์ซ่าพยายามจะขอแบ่งจ่ายเป็นงวดๆและการที่ยังไม่กลับสู่กฎหนึ่งต่อหนึ่ง แบบเป็นทางการนั่นไม่สามารถทำให้การันตีการลงทะเบียนกับนิโก้วิลเลียมได้ จึงเป็นสาเหตุที่ดีลล่ม เมื่อเราคำนวณแล้วก็มองสถานการณ์ของบาร์เซโลนาณปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าหลุยส์ดิอาซกับบาร์ซ่าดูห่างไกลเหลือเกินถึงแม้ว่ามานูเอล หลุยส์ดิอาซคุณพ่อของหลุยส์ดิอาซจะเคยออกมาบอกว่าดิอาซเป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนเหนียวแน่นของบาร์ซ่าและมันคงเป็นความฝันถ้าเขาได้ย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่าก็ตาม แต่ ด้วยตัวเลขค่าตัวของดิอาซณเวลานี้มันอยู่ไกลเกินเอื้อมของบาร์เซโลนาจริงๆเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาพยายามจะบอกว่าให้ดิอาซนั้นไปทำในส่วนของตัวเองเดี๋ยวบาร์ซ่าจะทำในส่วนของเขา แต่เชื่อเลยครับว่าดิอาซทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าขอขึ้นทะเบียนย้ายครับซึ่งลิเวอร์พูลไม่น่าจะยอมหรือถ้ายอมให้ย้ายตัวเลขเผลอๆจะสูงกว่าแปดสิบล้านยูโรและดิอาซเมื่อย้ายแล้วจะต้องเรียกค่าเหนื่อยที่มันมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อวีคอย่างแน่นอนตัวเลขรวมๆกลมๆทั้งหมดเนี่ยถึงแม้ว่าจะหารเฉลี่ยลงบัญชีรายรับรายจ่ายได้ห้าปี ถามว่าบาร์ซ่าไหวหรือเปล่า ดีลกับนิโก้ถูกกว่านี้ก็ยังไม่สำเร็จ นี่แหละครับคือ ข้อเท็จจริงที่แฟนบาร์เซโลนาต้องตระหนักว่าพวกเขามีโอกาส คว้าตัวหลุยส์ดิอาซได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วถ้าหากว่ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับบาร์ซ่าคงจะต้องมองหาตัวเลือกที่รองลงมาซึ่ง ยืนรออยู่นานแล้วนะครับยืนรอขาแข็งแล้วครับมาคัส แรชฟอร์ด แต่ มันก็ถือว่าเป็นการเสริมที่ผิดเป้าหมายครับในซัมเมอร์นี้เพราะว่าบาร์ซ่าต้องการเสริมทีมเพื่อยกระดับสู่ความเป็นเลิศไม่ได้มองหากองหน้าตัวสำรองที่แย่งบอลบ้างไม่แย่งบอลบ้าง
Jordi Alba, punto de penalti.